ใช่ครับ ปัจจุบันนี้ตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับแถวนี้เกี่ยวกับช้างเนี่ย
ปัญหาหนักๆก็คือว่า ทะเลาะกันระหว่างคนกับช้าง
คนที่ทะเลาะกับช้างหมายถึงพวกชาวไร่ชาวนาเหรอคะ
ก็ตอนนี้เนี่ยก็คือคนที่ทำไร่สับปะรดช้างก็พยายามดิ้นรนหาทางเลือกในป่าก็หากิน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไปเจอเอาผู้คนที่จำนวนหนึ่งที่เข้าไปหากินในป่าไปเก็บของป่า ไปเก็บหน่อไม้ไปเก็บลูกกระเหลี่ยงอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไปเจอก็ช้างก็ไม่อยากเจอก็หลบมานะฮะหลบมาชายขอบป่า
ค่ะ
ก็มาเจอไร่สับปะรดช้างก็ไม่รู้
ค่ะ
นึกว่ากินได้ก็มากิน
ค่ะ
นึกว่าของฟรี
นะบาง นึกว่าของนึกว่าเหมือนอยู่ในป่าใช่
บุฟเฟ่ ก็เป็นบุฟเฟ่เฉยๆเห็นแล้วสับปะรดเยอะแยะเลยขอแบ่งกินบ้าง
ครับ
แล้วมันก็ติดใจ
ครับ
ก็เลยเป็นความเคยชินที่มันจะต้องกินเรื่อยๆ
ครับ
ปลูกไงพี่
ก็ เอาจอบขุดแล้วก็ปูเอาเชือกขึงแล้วก็ขุด เป็นแถวมาเลย
ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องครับแต่ปลูกธรรมชาตินะ
อ๋อนี่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะฮะ
ครับถ้าฝนเนี่ยถ้าว่าปลูกฝนตกนั้นประมาณอาทิตย์มันก็รัดแหละ
มัน ตรงนี้ใกล้ป่าเลยมีช้างมาไหม
เออมีช้างมา
มันก็มีมาแต่ถ้าผมอยู่มันก็ค่อยลงมาผมไล่อยู่
ไล่เหรอพี่ไล่ยังไง
ไล่ยังไงคะ
ก็เอาฝายส่งแล้วก็เคาะ จุดประทัด
อ๋อ
ถ้าคนอยู่ก็กันได้100% แต่มาได้รวดนี่
โอ้
มันก็ได้ 80% ถ้าว่าเราไม่อยู่มันก็กันได้
พอกันได้
ถ้าเราอยู่ ครับเมื่อก่อนพอออกมาปั๊บนะผมจะนัดกันเลยพักพวก ประมาณ20 คนปิ๊บมั่งกระมังมั่งประทัดมั่งตีหน้ากระดานไล่ไปส่งถังป้าหยางน่ะ
อืม
จะหายไปเลยเป็นเดือนเดือนเป็นอาทิตย์ไม่ออกมาเลย
โหแล้วเวลามันมามันกินแค่ไหนอะพี่
โอ้โหหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยแรกผมหมดไปทิ้งแล้วนะปีกายเนี่ย
เนี่ยจอดอยู่บนเนินเนี่ย
รดน้ำต้นไม้เหรอครับ
ใช่ <laughs> รดน้ำยาขา
อ๋อหญ้ามันมาบุกใช่ไหม
ใช่
ป้าแล้วตรงนี้ช้างลงมากินป่ะเนี่ย
โอ้ยกินขายพระนี้ก็มาแต่ตอนนี้ไม่มาที่แล้ว
ต้องเฝ้าไหมคะต้องคอยไล่มันไหม
เฝ้าตลอด ไม่ได้ไป กลับบ้านเลยช้างที่นี่ตลอด
ต้องนอนเฝ้าเลยเหรอคะ
รั้วไฟฟ้าก็เอาไม่อยู่เหรอ
รั้วฟ้าเราก็ต้องเฝ้าถ้ามันเข้าได้มันออกไม่ได้
อ๋อใช่
อ๋อ
มันจะโผล่มาจากแถวๆเนี้ย มากลางคืน
มาทิ้งหลายตัวด้วย
เป็น10
อุ้ยน้ำมันกระเด็นมาโดนหู <laughs> ตายไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกรับรองว่ายากคานไม่ขึ้นหรอก อ๋อ
นี่ไง
ต้นกะเหรี่ยง
ที่ช้างกินอ่ะ
ช้างชอบกิน
คนก็ชอบกิน
ลูกกระเหลี่ยงนี่ก็เป็นฝักนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คล้ายๆต้นสตอ
อ่า
แล้วก็เขาจะเก็บเม็ดแห้งของมันเนี่ยมาเพาะคล้ายๆเป็นถั่วงอก
อ๋อฮะ ค่ะ
เอาไปกินกับขนมจีนนะ
อ๋อไอ้ที่แบบภาคใต้เขาชอบกินกันนะ
เราเคยเห็นนะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับฮะกิโล60
กับน้ำพริกกุ้งเสียบนะ
บาท
กูกิโลละ60 บาทต้นหนึ่งได้กี่กิโลครับ
ต้นหนึ่งมี
ต้นหนึ่งก็ได้ประมาณเกือบ 20,000 บาทนะประมาณกี่กิโลไม่รู้
300 กิโล
โอ้
ราวๆนั้นนะครับ
โอ้โหมันก็น่าเข้าอ่ะนะโอ้นี่เป็นเรื่องไอ้ตัวก่อเรื่อง
ข้างใน
มีเม็ดใช่ไหมอาจารย์
นี่เม็ดมันนะเม็ดที่เอาไปเพาะแล้วเหมือนถั่วงอกนะฮะ แต่ว่าช้างเนี่ยไม่ได้ประสงค์จะกินเม็ดหรอกช้างจะกินตรงนี้
ตรงไหน
ที่เป็น
อ๋อที่เป็นเยื่อใยๆเนี่ยเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะหอม ลองดมดูดิมันหอม
อุ้ยกินเหมือนน้อยหน่าเลย
อ
มันจะหอมื
ช้างชอบกิน
แล้วกินแล้วยังพาเอาเม็ดมันเนี่ยเข้าไปในท้องแล้วไปขี้ที่อื่นก็ขึ้นช่วยปลูกป่าพูดง่ายๆ
ช่วยปลูกป่า
ค่ะ
เฮ้ย ได้กินฉี่ช้างแล้ว เราได้เข้ามาใกล้อีกนิดนึง ฉี่เป็นรูเลย
ช้างกินต้นกระถิน
กระป๋องแป้ง เอาตรงเนี้ยแปะตัว อะไรนะ
พวกนกอะไรกินลูกมันได้ แต่ว่าคนเนี่ยเอาฟืนไปใช้หรือ ฟันโดนยางโดนอะไรมันไปถูกมีดถูกอะไรแล้วไปหั่นเนื้อหรือหั่นพวก ทำกับข้าวอะเบื่อ
ชื่อต้นอะไรนะคะ
เดี๋ยว
ตาเสือ
อยู่ไหนอันไหนอ่ะ
ตาเสือ
ครับ
ผมเคยเอาไปหุงข้าวกันแล้วปวดท้องอะนะเนี่ยนะ
อ่า นั่นแหละนี่แหละตัวนี้แหละกิ่งมัน
จริงหรือเปล่าคะ
ขี้ไหลเลยอ่ะ
ที่ไหลอะ
เขาเอาไม้ฟืนเนี่ยไปหุงข้าว
ฟืนหุงข้าวไม่ได้
เหรอ
ถ่านย่างปลาไม่ได้ลองแตะดู
มันมีพิษ
ลิ้น
ไม่ตายหรอก
แตะลิ้นนะ
เป็นไงฝาด ไม่เป็นไรไม่ตายมันเป็นยาเป็นสมุนไพรอยู่แล้วไม่ตาย
เหมือนยาขม
มันเป็นยา
แอะพี่ลี่ลองแตะดูดิ
ยากวาดยากวาด
กวาดปาก
เหมือนยากวาดลิ้นน่ะ
ยากวาด
พี่
ก็ฟาดเดี๋ยวบอกว่าฟาดเลยไง
ก็เขาเป็นยาไม่ใช่ลูกอมนี่
ไม่ตายเถาแถลงพันธุ์ ผัดแถลงพันธุ์นี่เป็น ช้างมันชอบกิน กินทั้งเถาแล้วก็ขุดเง่ากินด้วยเนี่ยตรงเนี้ยเราเคี้ยวดูครับฝาด
ฝาดฝาด
ครับ
ทั้งมันชอบกินอะไรฝาดฝาดขมๆนะ
ก็มันเป็นช้างอ่ะ
อันนี้ก็จะตะแก
นี่
อันนี้ก็ตะแกวันตะแกก็เรียกตะแกวัน จะกินเนี่ย ฝาดไหม
ฝาด
มีตะแกวันตะแกวันก็ฝาดมันชอบกิน
จะแกวันก็ฝาดนะ
ชอบกินนี่
จะแกวันอ่ะ ฝาดไหม สแกวันฝาด
ลูกไผ่อะ ที่มันตายคุยมันร่วงลงมากำลังจะเกิดใหม่
โอ้ยตายน่ารักเชียวดูเด้
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวอีกสัก 4-5 ปีก็เดินไม่ได้แล้วตามนี้
เหมือนต้นข้าวเลยนะ
ครับลก
ตรงนี้ก็อีกหน่อยก็เดินไม่ได้นอกจากช้างจะมาเคลียร์พื้นที่
ครับ ถ้าไม่มีช้างก็ไม่เปลี่ยน
นี่
ฝักกะเหรี่ยง
ครับ
ฝักกะเหรี่ยง
และนี่คือ
ต้นกะเหรี่ยง
ต้นกะเหรี่ยง
นี่พิธีการในกลุ่มกะเหรี่ยงเขาจะมาเอาเม็ดกะเหรี่ยงให้ทำแบบนี้ จะตำ เดียว เขาจะตำแบบนี้ก็จะทิ้ง
นั่นไงเม็ดเต็มเลย
ไม่ออกแล้วเขาจะร่อน
โอ้โห
เขาก็จะคัดได้แล้วคัดเม็ดได้แล้ว
คัดเม็ดได้
ง่ายเลย
ง่าย
ไม่ต้องแบกไปทั้งฝักใหญ่ๆให้วุ่นวาย
น้ำปลาและปลา
ไปได้นะ เปล่า เราลงรถไม่เห็นเลย
ตีน อย่าขย่มรถนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 ตัวแล้วอยู่ตรงนี้7 ตัว ลูกเล็กลูกเล็กเลยรวมลูกเล็กเลย8 ตัว
ฮะ มันไม่ได้หรอกรถมัน
ขนาดนี้ชัวร์ใช่ไหม
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
โอเค
มีลูกเล็กด้วยเห็นเปล่าอ่ะ Thank you for watching. If you like all of our clips, don't forget to subscribe, okay? And click on the notification so it goes gung king, gung king when new clips are coming in. Thank you very much. Yes, I hope you like it. Woo, woo!